โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับแม็กก้าชวนชื่นที่วันนี้ กลับมาเปิดใจอีกครั้งผ่านรายการคุยแซบโชว์เล่าย้อนเส้นทางชีวิตที่เคยผิดพลาดจากการยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดจนต้องรับโทษในเรือนจำก่อนจะได้โอกาสเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม็กก้าเผยว่าช่วงนั้นงานเยอะถ่ายละครหนักจนคิดผิดว่าใช้แล้วจะดีขึ้นจากใช้เพราะทำงานกลายเป็นใช้ทุกวันแบบไม่รู้ตัวแม้คนรอบข้างจะไม่รู้เพราะความไว้ใจแต่เจ้าตัวยอมรับว่าผิดเองทั้งหมดถ้าไม่ยุ่งเกี่ยวมันคงไม่เกิดขึ้น เขาเล่าว่าต้องโทษ1 ปี 6 เดือน 15 วันหลังได้รับอภัยโทษ โดยไม่เคยขอความช่วยเหลือจากใครเพราะตั้งใจจะรับผิดชอบสิ่งที่ทำเองทั้งหมดแม็กก้าย้อนว่าวันแรกในเรือนจำคือวันที่หนักที่สุดถึงขั้นร้องไห้ถามตัวเองว่ามาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง และขอครอบครัวไม่ให้แม่มาเยี่ยมเพราะทำใจไม่ได้แต่สุดท้ายก็ห้ามไม่ได้ และเป็นเสียงจากแม่ที่ทำให้เขายืนหยัดจนผ่านช่วงเวลานั้นไปได้เจ้าตัวย้ำว่ายาเสพติดทำให้คนรังเกียจแต่ถ้าใครกลับใจได้ก็ควรให้โอกาสพร้อมยอมรับว่าหลังออกมาช่วงหลังแทบไม่ได้มีโอกาสกลับมาทำงานในวงการบันเทิงเลยเรื่องราวของแม็กก้าถือเป็นอีกบทเรียนชีวิตของคนในวงการที่กล้าพูดตรงยอมรับผิด และลุกขึ้นมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง